อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณป้ายุพิน
อืม อืม
มากับสามีนะคะ สามีแยกไปตกปลาเรามาเดินเล่นแล้วก็เผื่อมีเห็ดเนาะป้าเนาะเผื่อ
เผื่อแห้งยัง
แห้งมาก เราอยู่ที่ไหนนะคะป้า
<laughs> ซุนเวียนะ
ซูเวียนะ
อืม
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโบโลญญาเป็นทะเลสาบและ
ทะเลสาบอืม อืม
อาจจะเจอเห็ดอาจจะมีอะไรเด็ดๆเนาะไม่รู้เนาะป้าเนาะต้องเดินไปเรื่อยๆค่ะ
เห็ดนั่นฝันไว้ก่อน
นี่ อย่าที่ฝันอาจจะเป็นจริงได้นะใช่ไหมป้า
<laughs> ใช่
เดี๋ยวให้ดู
ถ้าเราขึ้นตรงนู้นอาจจะมีนี่เห็นไหมเดินเดินขึ้นไป
โอ้โห
นี่เดิน
ป้าหมายถึงภูเขาข้างหน้านู้นนะคะเดี๋ยวก่อน
อืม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  อืม
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะที่ป้าบอกเดินไปขึ้นไปนู่นๆนะเดี๋ยวให้ดูนะนี่นะคะภูเขาข้างหน้าที่คุณป้าบอกเราลองเดินขึ้นไปกัน
อืม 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 อืม
ตรงนี้นะคะเป็น
อืม อืมอืม
บาร์แล้วก็แคมปิ้งนะคะสำหรับมาตั้งแคมป์มีอาหารเช้า
เป็นบาร์อ่า อืม อืม อืมอาหารเช้าอาหารกลางวันทั้งหมดนั่นแหละอืมอืม
มีอาหารแบบ
อืมอืม
สะดวกสบาย
อืม
โอเคค่ะ
ใครหิวใครหิวเดินหิวก็ไอ้นี่อืมอืมอืม
สบายค่ะมาที่นี่ เดี๋ยวเรา ไปเดินเล่นกันนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศสวยๆกันดีกว่าตอนเช้าตอนนี้ยังเช้าอยู่มากเลยค่ะ
อืม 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 อืม
เราเห็นอะไรน่าหวาดเสียวอีกแล้วอ่ะเป็นคนกลัวความสูงนะคะ โอ้ยสุดลูกคูลูกตาถ้าใครตกลงไปนี่ ใจสั่นแล้วแค่เห็นเนี่ยป้า เดี๋ยวก้มดูหน่อยๆพอ ลงไปข้างล่างนั่น ดูบรรยากาศดีกว่าสวยกว่าอย่าไปดูข้างล่างเลยใจเต้นตุกตุกตุกแล้ว
อย่า
เห็ดอะไรนะจ๊ะป้า
เอลิงควาริคาสตันเนี่ยแต่มันไม่ใช่คาสตันนะ
เราไม่รู้จักชื่อเจออันนี้อีก
แต่ว่าถ้ามันขึ้นกับไอ้คาสตันน่ะนะมันกินได้
กินไม่ได้ค่ะอันนี้
อันนี้มันกินไม่ได้แต่ว่าถ้ามันขึ้นกับไอ้ต้นคาสตันน่ะมันกินได้
นี่มีอีก สวยจังเลย วันนี้มาเดินเล่นเราแอบเหล่เห็ดกินได้กินไม่ได้เราก็เหล่มันไป
อืม
เราตาดีนะคะจากข้างล่างดอกมันใหญ่ด้วยล่ะเห็นเห็ดอันนี้
ไปดูต้นโน้นสิ
กินได้นะคะเห็ดอันนี้
ยังเหมือนมันเหมือนเห็ดนั่นน่ะ
แต่ว่ามันแก่มากแล้วดูขานี้กินได้นะคะ แก่มากเลยตายแมลงเจาะพรุนแล้ว นึกว่าจะเจอไอ้เห็ดกินไม่ได้กินได้นะดูขานี้
อืม
ทอดอร่อยนะเนี่ย